เป็นอีกหนึ่งนะฮะนักแสดงมากความสามารถเลยนะฮะทั้งการแสดงด้านการเรียนด้วย หนุ่มตุลย์ ภากรนะฮะล่าสุดต้นสังกัดของหนุ่มตุลก็ออกมาประกาศว่าตุลเนี่ยเรียนจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยชื่อดังของอเมริกาเป็นที่เรียบร้อย โดยระบุข้อความ congratulations พี่ตุลเรียนจบแล้วเก่งมากๆ ยินดีกับทุกก้าวของพี่ตุลบัณฑิตปริญญาโทแห่ง Columbia University ขอบคุณแฟนคลับที่ไปให้กำลังใจและส่งใจให้พี่ตุลนะ น่ารักมากๆ ด้าน ไอ จี Story ของตุลเองก็มีโพสต์ภาพที่เพื่อนร่วมนะฮะแสดงความยินดีกับเขาเพียบเลยครับ
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ